ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวจริงประจำวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับ มีคุณผู้ชมถามมาว่าในเดือนนี้พี่น้องกลุ่มเปราะบางเนี่ยรัฐบาลได้มีการแจกเงินพิเศษเพิ่มกลุ่มไหนบ้าง สตางค์ขออธิบายคลิปนี้อย่างชัดเจนนะครับ จะบอกว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่ ได้รับเงินนะฮะจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษนะครับ ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ ส่วนผู้พิการนะครับยังคงได้เหมือนเดิมคือ แปดร้อย สำหรับคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป หรือคนที่ไม่มีบัตรคนจน ส่วนคนที่มีบัตรคนจนนะครับ หรือว่าคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเนี่ยจะได้ แปดร้อย สำหรับคนพิการ แล้วก็ได้เงินพิเศษเพิ่มอีก สองร้อย เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนน้องเด็กแรกเกิดนะครับก็ยังได้ หกร้อย บาทยังไม่มีเพิ่ม ส่วนเงินผู้สูงอายุที่รัฐบาลได้มีการประกาศปรับเพิ่มนะครับ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั้นรัฐบาลประกาศจริงครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการประกาศเริ่มจ่าย เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวต้องรอนะครับว่าจะมีการเริ่มจ่ายเดือนไหน เพราะฉะนั้นอีกรอบวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ผู้สูงอายุยังได้เรทเงินเท่าเดิมคือ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน นะครับ แล้วสตางค์จะไปตามมาให้ว่าเงินที่เพิ่มล่าสุดเนี่ยจะประกาศโอนจ่ายวันไหนละกันนะครับ ดังนั้นเคลียร์นะฮะว่าผู้สูงอายุเนี่ยได้รับเพิ่มแต่ไม่ใช่งวดนี้นะครับ แต่จะเพิ่มย้อนหลังในอนาคตนั่นเองครับ หากพี่น้องที่อยู่กลุ่มเปราะบางนะครับ ท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนาะก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้แล้วก็มาบอกคุณผ่านหน้าจอ YouTube นะครับ ดูข่าวการเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตางค์จะส่งข่าวให้คุณฟรีไม่คิดตังค์ช่วยเหลือกันครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาล หรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ ทุกเย็นวันเสาร์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่ง สตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับ โทรถามสดๆ ตอบสดๆ กับช่องสตางค์มีเดีย อย่าลืมโทรมานะครับ